สวัสดีจ้า เพื่อนๆจ้า พี่น้องจ้า ยายสุ่มสิพามาเก็บมะระขี้นกอีกมื้อนี้ มื้อนี้เสาร์เท่าใดเสาร์ยี่สิบสามบ่ ตอนนี้ กำลังจะแปดโมงแล้วมื้อนี้ยายสุ่มตื่นสวยเนาะจ้ะ ตื่นสวยก็สิหดสวนพอได้แล้วดอก ยังอีกยังอีกประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จังสิแล้ว หดไปแล้วประมาณ เอ้ยหดไปแล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยังอีกประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สิมา พาพี่น้องเก็บบักมะระขี้นกก่อน ซ้ำมันกำลังแนมเห็น นี่จ้ะ เบิ่ง อยู่หม้องใดอนโซนเอ็นเซนอยู่หม้องใดนั่นพี่น้อง นี่เห็นบ่จ้ะ หน่วยไหนหน่อยก็สิว่าได้เก็บพุ่นพุ่นละอีกมื้อนี้วันหยังพี่น้องมื้อนี้วันพุธศุกร์เนาะ เก็บอีกที่วันอาทิตย์หน่วยรุ่นนี้รุ่นนี้ รุ่นนี้เก็บอีกที่วันอาทิตย์จ้ะ ตอนนี้เราเก็บลูกที่มันใหญ่ก่อนเดี๋ยวมันจะแก่เกินกินนี่พี่น้องนี่เก็บได้อีกวันอาทิตย์ อันนี้เก็บวันอาทิตย์เก็บเลยก็ได้ลูกใหญ่อยู่นี่พี่น้องเห็นบ่ <laughs> สองลูกเฮียงกัน อะจ้ะ มะระขี้นก นี่อีกลูกหนึ่งพี่น้องอืม คันบ่เก็บเพิ่นก็แก่แม่จ้ะ นี่เห็นบ่นางสุกไปหลายล่ะ ถ้าไม่เก็บนางก็แก่ ต้องเก็บออกเนี่ยเนี่ยเฮาหาซำหนึ่งบ่ได้เห็นเด้ เดี๋ยวสุ่มสิพาไปอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง มันจังสิแนมเห็น เพิ่น ลูกน้อยเพิ่นอยู่หม้องนี้หลายลูกอยู่เห็นบ่จ้ะกล้องโฟกัสให้เบิ่งบ่ สิพาไปลอดใต้ต้นนี่ล่ะมันจังสิแนมเห็น คันบ่ลอดนี่ เอาตัวมันเห็นก่อนพี่น้องนี่ นี่เอาตัวมันเห็นนี่ก่อน อันดับแรกเก็บตัวมันเห็นฟ้าคันเห็นและฟ้าวเด็ด พอหันกลับมาอีกทีหนึ่งอะคือหาบ่เห็นและจำบ่ได้จำจุดบ่ได้ ดูลูกหนึ่ง ก่อนมันสิแก่พี่น้องเห็นบ่ เนี่ยจ้ะ นี่ลูกหนึ่ง อืมกำลังพอดีกินกับป่นเลย กินกับป่นกับแจ่ว กับส้มบักหุ่ง แล้วแต่ผู้ใดสิกินกับหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอาแต่ว่า เอ้ยต้องมาหลอด มีบ่ เห็นบ่พี่น้องอ่ะ นี่ ลูกนางสองลูก เห็นไหมเอ่ย อืม เนี่ยลูกนี้ได้ลูกนี้ว่าถ้าเก็บวันอาทิตย์ลูกนี้เก็บได้เลย ก่อนนางสิลูกใหญ่เกิน หาบ่เห็นดอกพี่น้องบางยามนั้นนางก็สุกพูดหน่วยหนึ่งทั้งที่เอามือค้ำอยู่พูนอยู่บ่แจ้พู้นสิเอาได้บ่ล่ะพี่น้องสิแนมเห็นบ่เบิ่งยายสมสิพาไปเอาเบิ่งนี่พี่น้องอือเขายังสุ่มซาวอยู่ได้แฮ่งบ่เห็น <laughs> ตอนอยู่เมื่อกี้นี่เห็นบ่นี่พี่น้องนี่ทั้งทั้งที่ยายสุ่มยืนอยู่ฝั่งหั่นล่ะมันถ้ามาหลอดเบิ่งฝั่งผีคือจังแนมเห็นจั่งซี้ล่ะมันจั่งได้ร้อนตาสุกเพิ่นแก่ไวใหญ่ไวเพิ่นใหญ่ไวเพิ่นก็แก่ไวบ่กี่มื้อเพิ่นก็สุกเด้พี่น้องคันเฮาเฮาแนมบ่เห็นนะแล้วมันก็สุกเป็นแดงๆคาต้นล่ะอืมเห็นบ่บัดนี้เบิดแล้วยังบ่เบิดก็สุกโลดเด้อฉันแนมบ่เห็นแล้วบ่เห็นบ่สุบ่เห็นฉันบ่เห็นเธอก็สุกโลดมาละเอ้ยสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้องเบิ่งผักตำลึงยอดเพิ่นยอดตำลึงสะท้อนแสงจั่งใดจั่งม้วนยานางมาไว้นี่อ๋อนี่นะคลองน้ำพี่น้องคลองน้ำผักกระเดายอดยอดขาวเบิ่งยายสมสิเด็ดมันมีป่นปลาทูอยู่หั่นยายสมสิไปลวกกินกับป่นปลาทูสะเดายอดสะเดาขาวนี่เพิ่นสิเพิ่นสิบ่ค่อยขมแรงดอกพี่น้องเพิ่นสิกินแซ่บอืมไปไปต่อเราไม่พอแค่นี้เราสิไปเบิ่งบักมะระขี้นกอีกหม้องหนึ่งอยู่นี่เพิ่นสิหน่วยป้อมๆขาวๆเด้อพี่น้องสำหรับต้นนี้เด้อเบิ่งบ่บ่มีเห็นบ่มีหน่วยให้เบิ่งเนาะเพิ่นพอได้เป็นหน่วยเป็นหน่วยยายสมสิให้เบิ่งว่าหน่วยเพิ่นเป็นแนวใดเพิ่นสิหน่วยใหญ่ขึ้นจากจากยายสมเก็บอะใหญ่ขึ้นกว่านั้นประมาณจักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเพิ่นสิขาวๆเพิ่นสิป้อมๆขาวๆอืมยายสมเอามาพาดพาดหยังพาดรางน้ำเอ้ยร่องน้ำเอาพาเลทมาวางแล้วเอาผักมาปลูกเอากระถางต้นหอมมาใส่ขึ้นฉ่ายตัวนี้ยายสมว่าสิปลูกผักชีเอาผักชีมาเหน็บผักชีไทยยังบ่ทันได้เฮ็ดดอกได้ในมันมาแล้วล่ะในเจ้าของก็ยังอยู่น้องสาวก็เก็บมาพร้อมเบิ่ง เก็บมะระขี้นกก่อนพี่น้อง อืมเพิ่นเธอนี่ก็สุกดูคัก นี่หน่วยซ้ำนี่เริ่มสิแก่แล้วได้พี่น้อง นี่ หน่วยน้อยๆนี่เริ่มสิแก่แล้ว เอ้า กล้องทำไมคุณไม่โฟกัสให้ฉันล่ะ เออ เป็นเบอร์เบอร์ วันอาทิตย์เก็บอีกพอดีล่ะ เก็บเสาร์วันอาทิตย์ม้วนใดที่มันอันน่ะ ม้วนมันหน่อยนี่แหม เก็บอีกทีก็เสาร์วันอาทิตย์พอดี เออ มันสุก มันยามมันสุกจังแนมเห็น ใบก็บ่ได้หนาได้พี่น้องหน้าหังหลีดีดี ป่ะขึ้นขึ้น สุ่มขึ้นขึ้นป้องนี่ล่ะ บ่เห็นแหละ มีอีกหมองหนึ่งพันได้ให้เฮ็ดข้างให้นาง เบิ่งขนาดยายสุ่มพอกินแล้วได้นี่ตัวปลูกก่อน คะน้าพอกินแล้วเก็บกระเดากันพี่น้อง เก็บผักกระเดาก่อน เก็บยอดผักกระเดา โอ้ย อีกกระป้อมก็หลายหลาย คลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องจ้าฝากเบิ่งฝากชม ฝากติดตามคลิปเก็บมะระขี้นกเนาะ คลิปเก็บมะระขี้นกฝากเบิ่ง ฝากชมฝากติดตามคือเก่าละพี่น้องเบิ่งยายสมสิเอ้า